ขาบักเอฟเลย โอ้พ่อใหญ่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบอกอลอตโอ้เฮียโอซีมาดูมาดูทุกคนดู มาแล้วบัดนี้ค่อย มาแล้ว ต้นวอกนะปะได้
Mm-hmm. I see them.
นี่เป็นไง มากันแล้ว แล้วก็ทิบไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์มาใหม่ได้จ้ะหรือว่าสามหมื่นนี่กะได้ใหญ่บ่ไหวปานใด พ่อๆกับเห็ดมันปูเห็ดมันปูก็ใหญ่บ่ไหวนอกจากว่าเพิ่นถึกน้ำ ถึกน้ำนี่ใหญ่ไวปานยัง ยังบ่ไปเพิ่นเห็นจ้ะอลอตอลอตพะนะ เว้ยเพิ่นมาเด้อมันนี้เด้อพ่อใหญ่อายเด้อลัคกี้ชามเด้อบัดนี้ ต้องเอาแบบอันนี้ออกอย่างนี้มันจะเบิ่งคือใหญ่นะเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม เนาะทุกคน นี่ อันเล็กเอาไว้ก่อน อันนี้ได้ไหมได้จะเลือกเอาแค่นี้ กับดอกนี้ อันนี้เอาไว้ มี โชมีค่ะคุณบุญธรรม ไหน
And careful not to walk on them.
โอ้ยซานฝรั่งอันนี้เป็นขาน้ำตาล นี่จะเป็นขาเหนียวเหนียว
So long, so long.
มันมี สามชนิดนะคะเห็ดชนิดนี้เคยบอกเด้อ ขาส้มขาเหลืองขาน้ำตาลสามดาวนะคะ ที่บอกไปบอกมาบัดได้หลายซะเด้นี่ อันนี้ดึงจังใดกะบ่ค่อยขาด ขาดก็ไม่เยอะ มีคู่เหมือนไหมคะมันไม่มีคู่เออมีมีมีต้องบอกเอา มีคู่เหมือนนะ มีคู่เหมือนเป็นพิษนะคะเห็ดนี่ผลละเสียง เสียงเสียงที่สี่ที่ห้า วันนี้ทุกคน มันมือเลยวันนี้ ต้องใส่ซองมือเก็บเห็ดนี้นะ ไม่งั้นอะมันจะติดอันนี้ ขึ้นมาหลายหลาย หมอ <laughs> อาจสิอาจสิออกพร้อมพ่อใหญ่ก็ได้ไอ้ ถ้ามันเต็มมันเริ่มสิเต็มแล้วเห็นได้แป๊บเดียวนึงเนาะเดียวเองสิเต็มละ ป้าที่โทขางามขนาดเลย คอโม่มคำเดียวเด้อ ขาพวกนี้ไอ้ตัดไอ้ก็เอากลับมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สวยเนาะ
Nothing, you know me.
นี่ <laughs> นี่ทุกคน สวยว่ะ สวยเนาะโอ้ย โทษ
Leave the sun on your left.
Yes darling.
Yes.
Oh, I not see it.
Yes. Yeah.
You want to go now? No?
Oh, I wait. Uh, I don't want to go too far. No, no, no. I know how to return.
อาจารย์ว่าสิให้ไปส่งอยู่บ่ ฉันรู้อยู่พอนะ จากแล้ว อันนี้มันถึกแดดนะจ๊ะ โอ้ เลือกเอา ไป พ่อใหญ่เดินออกแล้วเด้อจ้ะ อายก็สิออกจักหน่อย อะ มาแต่ไสนี่ ดอกนี่ มาแต่ไส ดอกเดียวเจ้าก็อยู่เนาะ บอกพ่อใหญ่ว่าโทรหาสันเด้อจะหอดรถ มันอยู่บ่ไกลถนนจ้ะ ข้างๆถนนเลย ฮะ ยังบ่ไปหอใส่ห้อง มานี่มานี่ ฉันเห็นเห็นเห็ดว่าสั่นโอเคไปไปเบิ่ง ฉันก็เจอ ฉันก็หมาน ง่ายดอก มันสิเห็นเห็นพร้อมกัน เห็ด ใจเย็นลูกเพ่ ทำตัวเป็นวัยรุ่นไปได้ ให้เพิ่นออกนี่แหละ ไปโฟ
Quatre chanterelles. Not so many, but
three or four เหรอ
I like to make two.
ไหน
You have to be careful because there are some here,
อืม
there are some here, some here, some here, and some here.
โอ้ not bad
Mm.
โอ้นี่เลยอ้วนอยู่นะ
You have some here.
<laughs> ใจหนึ่งก็อยากออกพ่อใหญ่ใจหนึ่งก็อยากหาเห็ดนี่มันเห็นดุอะนะ อยากออกแหละแต่เราบอกออกรถ ตัดแบบนี้เลยเนาะ ง่ายอยากออกแล้วพ่อใหญ่ ตัดเลย ตายแดดไปแล้วก็มี
Them.
<laughs>
Voilà. They are some here,
ไหน
some here,
เออ
some here, some here, some here.
เอ อ ถ้าบ่เปิดขาเขาก็เบิ่งขึ้นหน่อยเนาะ You are going now? บ่อยากไปบ่อยากไป ถึกสัตว์กินแล้ว นิดนึง อืมเละ โอ้ย
I think it is finished, yes.
มันมีแต่บ่หลายจ้ะป่านี่นะสิพอเทื่อหนึ่งถ้าอยากให้มันพลอยเข้าข้างในพุ่นแต่ว่าเข้าข้างในจะได้ก็ลงทุกเทื่อบ่เอาแล้วอวก อายุหลายแล้ว มีคนมาหาอยู่ได้เนาะเฮ็ดปวกก็ได้ จุ๊บจุ๊บ darling bye bye see you in ten minutes
Don't get lost, huh?
<laughs> I hope ว่า ถ้าอีกกิโลหนึ่งเห็นก็บ่ต้องเอิ้นไอเด้อเก็บเลยไอ้บอก
There is one here.
บ่อยากไปบ่ใหญ่ <laughs> อยากย่างก็เมื่อย มันเป็นเขาไง
It's in, you, you have a branch in front of your camera.
ทำไมล่ะเนี่ยไม่ยอมไป you don't want to go.
Yeah.
<laughs> Bye. <laughs> พอไม่ใช่ยังบ่ไปไม่ใช่ยังบ่ไป มันทั้งเห็นเนาะ
I was lucky on my way back, huh?
Yeah.
ตรงนี้ดอกใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นบ่อยากออกไปแต่ด้วยความที่ เนาะก็เมื่อยนะเพิ่นยังบอกว่าโอ้ยฉันน่าเสียเจอเธอเร็วกว่านี้พะนะฉันมักหาเห็ดอยู่ได้เพราะว่าแต่ว่าด้วยกำลังแฮงเพิ่นบ่ได้อะนะพี่น้องจ๋าแฮงของเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ได้ย่างแค่นิดเดียวแล้วเพิ่นก็ไปแบบนี้แต่เพิ่นอยากย่างนานๆได้ นั่นแหละเวลาที่เวลาที่ไอได้เห็ดหลายๆแบบนี้ไอก็อยากให้เพิ่นเห็นนำแต่ทุกเทื่อที่ไอได้เห็ดหลายเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะ เทื่อไอก็ย่างซ่าๆเพื่ออยากให้เพิ่นย่างนำแบบนี้แต่ด้วยเนาะความเขาความอย่างแบบนี้นะ ป่าได้บ่มีเขาก็มียุงมีน้ำนี่เพิ่นก็บ่ทนเพิ่น เพิ่นเป็นคนแบบเขาเอิ้นหยังเหรอเด็กในเมืองนะพี่น้องจ้ะเพิ่นบ่ได้เป็นชาวไร่ชาวนาคือเฮา ความอดทนของเพิ่นก็เลยบ่ได้หลายอะนะแต่ถามว่าเพิ่น อยากย่างนานๆอยากหาเห็ดนานๆบ่เพิ่นอยากเฮ็ดได้จ้ะนั่นแหละเพิ่นถึงบอกว่า จะแม่นเฮาพ้อกันช้าไปเนาะแบบนี้นะ ถ้าแบบว่า ฉันยังมีแฮงย่างแฮงเดินแบบนี้เฮาคงสิได้แบบว่าไปเลาะหลายกว่านี้แบบนี้บางเทื่ออายย่างผู้เดียวแบบนี้ อายก็บ่กล้าเข้าป่าลึกจ้ะ อายก็ย่างโอ้นี่สวยมาก ว้าว โดนแดดสวยเลยนี่นี่นี่ทุกคนอายก็ย่างแบบเลาะๆไปแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่ามีเพิ่นไปนำเฮาก็อุ่นใจอะนะแต่เพิ่นก็บ่เคยอยู่นานแบบนี้นะพี่น้องจ้ะโอ้สวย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  ฟังจ้ะ เวลาที่อายเห็นเห็ดแล้วแบบเบิ่งใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเป็นอายก็สิเอิ้นเพิ่นบางคนก็สิว่าอายแหละจะเรียกให้ดูทำไมรู้อยู่ว่าแกไม่มีแรง คือเนาะพี่น้องอายก็อยากให้เพิ่นเห็นนำอายก็บ่ได้แม่นว่าบ่หวังดี บางคอมเมนต์ก็บางเทื่อก็แฮงๆเด้เฮาอุตส่าห์บ่อยากถือสาแต่แบบโอ้ยเนาะว่ะ เจ็บปวดหัวใจ <laughs> เห็ดเหลืองป่านี้นับดอกได้ดอกที่เท่าไหร่นี่ ที่สี่ที่ห้า บ่แม่นต้นที่อายเห็นแรกๆเด้อจ้ะแรกๆนะมันอยู่ข้างหน้าเนาะ เห็ดขนมปังทุกคนเอาไปกินรอบก่อนน่ะ ไปเห็ดกินกับน้ำยาน่ะอร่อย รอบก่อนนะสงสัยไอไปผัดแล้วกินมันบ่โอเคหรือเปล่านะมันเลยบ่แซ่บแต่ มันอร่อยนะไอเอิญเห็ดขนมปัง ฝรั่งเศสเลยนี่ เบรดพญาเอิญ อืม ไอคิดว่าเห็ดไอนี่บ่เกินห้ากิโลละ ขนมปังนี่ก็โลหนึ่งละเดี๋ยวสิใส่กระเป๋าด้วยจ้ะนัก <laughs> เบิ่งดิเต็มตะกร้าไอ้นัก พอกำกะ เฮ็ดก็ได้ เลาะไปเลาะมาที่เดิมๆบ่กล้าเข้าลึกอีหลีป่านี่ มาทุกเทื่อก็หลงทุกเทื่อ ที่มาหาจักจักปีแล้วงง มันมีอาถรรพ์ความหลงบ่ คือหลงได้หลงดีแท้ ไอ้ก็บ่เคยหลงป่าได้จักเทื่อนอกจากป่านี่นะป่าใหม่ๆก็ยังบ่หลงเลย จักเทื่อก็บ่เคยแบบจำ ตัดเอาแบบนี้ เก็บเอา แต่มันก็สิสามบ่สามารถตัดได้ทุกกอเพราะว่าทุกกอบางกอก็สิมีอันน้อยนะ มีอันน้อยก็เลือกดึงเอา สองดอก ตกใจหมดคิดว่าเสียงหยังปี๊ดว่าซั่น ปานเสียงนกหวีด เดี๋ยวไปพะบ่มีหยัง เจ้าอย่าเด้อ อย่าให้ข้อยหลอน ดอกใหญ่เนาะ ปันเห็ดมันปู เพื่อสิขึ้นจุด ถึงจุดนี้ หอบเลยจ้ะ เมื่อยเลย จุดบนสุดนะคะ ฟู้บ่ธรรมดาตัวนี้ ทุกคน ไอ้คือน่ารักแท้ นี่ เอาเห็ดขนมปังไว้ในกระเป๋านักแฮง อายว่า ไอ้ว่าไอซิเมื่อแล้วพี่น้องจ๋า อยากกินส้มไหมไปลักหมากแอปเปิลอยู่แคมป์ ตามส้มตามกินปะ อย่ามาฟังนี่มันบ่ค่อยมีเห็ดปานใด ถอดถุงมือแล้ว ป๊าด โอ้ทุกคนเบิ่งนี่ ดูสิ ดู นี่อีกถอดถุงมือแล้วว่าสิเมื่อ พลังงานยังบ่หมดไอ้ก็เลยมาเขานี่ก่อน มันยังบ่ค่ำจะเพิ่งสี่ห้าโมงเนาะ อันนี้เป็นขาน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเหนียวกว่าทุกสามชนิดเลย อร่อยสำหรับไอ้มักเหนียวเหนียวแบบนี้ ถ้าบ่หมดแบตอีหลีข่อยก็บ่เมื่อต้องหิวพู้ข่อยจังเมื่อ อายฮะ มักอีหลีหาเห็ดนี่ กินบ่ปานใดดอกจ้ะ พ่อใหญ่เราบอกว่า ถ้าเอาตะกร้าเศร้ากิโลให้เธอ เธอก็คงย่างอยู่หมดมือเนาะ ว่าไม่ได้นะ แนวมัก มักไผ่มักมันเนาะ ถ้าแนวบ่มักนี่ไอ้ไปแป๊บเดียวคือไปซ่อนแบบนี้ ไอ้บ่มัก ไอ้ก็ไปอยู่เขาจะชวนก็ไป แต่ก็ บ่มักปานใดเนาะ ปื๊ด แหล่คืออีหยังนี่ <laughs> อย่าคิดลึก แหล่คืออีหยังพี่น้องว่าอ๋อ มีแต่เจ้าเลยคิดลึกพอสิว่าเลยเนาะพี่น้อง ขาบักเอฟเลย อื้อหือ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ ยังไม่หมดนะ ใส่อันนี้ก่อน เอ้ย มันหนักเลยจ้ะ มันหนักหน้าฝน ขาอวบแห้ง ขาอวบมาก อันนี้ไตเบื่อด้วยจ้ะ เห็ดไตเบื่อ อันนี้เห็ดดำ สังเกตดีๆนะคะ เวลาเก็บเห็ดดำ เห็ดไตเบื่อแกคือกันนี่หลายแห้ง ป๊าด ซอยชีวิตคอยแล้วกลุ่มนี่ แค่บ่ตัด เพราะว่าถ้าสมมติเมื่อไอ้ตัดอีกก็ เมื่อเลือกไอ้ก็ได้ตัดอีกรอบจ้ะ มีอีกไหม ไปทางนี้เด้อบัดนี้ ไป อยากถึก โอ้ย นี่อีก อยากถึกป้องอยู่บ่ ไอ้สิว่าบัดนี้เด้อเมื่อกี้นี่ อยากถึกป้องอยู่จ้ะ ใหญ่ๆไปเลยนี่ อ้าว ปาด โอ้ ได้ปาดอยู่เด้อ มันเป็นของ เซตแรกแต่ก็โอเคบางเทื่อ ไม่เรื่องมันน่าเชื่อค่ะเป็นแต่เชื่อ เมื่อกี้เนี่ยบอกว่า บอกเจ้าที่เจ้าทางนะ ให้เห็นเห็ดมันปูในท่อจากกลุ่ม ให้ว่าแบบนี้เลยพี่น้องย่างมาบ่ฮอดสามนาที สามเก้าอยู่ข้างหน้าเลยมันอาจจะเป็น ความบังเอิญแล้วก็ความ ความเชื่อไปด้วยเนาะ เพราะว่าไอเดินมาอีกเขาแล้วจ้ะมาตรงเขาแรกๆนั่นแหละ ที่ไอได้เมื่อกี้แต่ว่าไอบริญญามาหอดนี่ไอเข้าไปเอาพวกเห็ด ดำก่อน ถ้าย่างมาฟังนี่พ่อใหญ่เพิ่นก็สิบ่ได้ย่างไปหาเห็ดดำนำอายไอก็เลยมาทางนี้ เออแล้วมาพ่อ ขี้เหร่เนาะแต่ก็ได้อยู่มันอมน้ำจ้ะอันนี้ต้องไม่ตากจะสิจะกินนะ อันใดสวยๆจังตากจ้ะ ตากฝากพี่น้องอันงามอันแบบนี้เดี๋ยวไอจะกินเอง มันอมน้ำมันตากมากับบ่งามเบิ่งนี่ อยู่นี่ละอันนี้ สิโทษคนมีกำลังใจละบ่แม่นสิได้ใส่ ตัดแต่งก่อนเด้อ ก็บ่นักปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยตะกร้าก็ถ้าสมมติว่าไอเอาเห็ดขนมปังใส่ไปนำนี่ อือหือ ต้องใส่สิ วงเล็บนาย <laughs> จังว่ากันนี่ มันอมอันนี้มันตากบ่ได้เลยแหละมันต้องเอาไปแกง อย่างอีกจักหน่อยก็ยังบ่เมื่อยแห้งไหม พอได้อยู่เพราะว่าถ้าไอ้เมื่อยปุ๊บเนี่ยไอ้สิเป็นคนที่แบบ หาเห็ดกับแบบรวบๆไปเลยบ่อยากหดเก็บจ้ะอยากเมื่อ คือทางที่ดีคือ เมื่อดีกว่าเพราะว่าถ้าเห็นก็เก็บบ่ม่วนแบบนี้นะแต่นี่คือไอ้ ยังมีความสุขในการเก็บนะ เมื่ออีหลีเด้อวันนี้เด้อ เมื่ออีหลี กำลังเริ่มหมดแล้วจ้า เจอกับไอคลิปใหม่นะคะมื้ออื่นสิพากันไปหาป่าเห็ดใหม่เนาะ อาจสิบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าการไปหาป่าเห็ดเคยบอกแล้วมันยากนะคะ เอออาจสิใส่เวลามืดมืออาจสิออกแต่เช้าคนปกติเนี่ยถ้าสมมติไปป่าเก่าๆพวกไอก็ออก บ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้นะแต่ถ้าสมมติไปป่าใหม่ต้องออกแต่เช้านะคะทุกคน อะไรเนี่ยถุงพลาสติก ถ้าเห็นเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเด้อ ถ้าบ่เห็นไอขอลาได้วันนี้ได้ไปอีหลีจ้า บ๊ายบายขอบคุณค่ะหนึ่งกลุ่ม อมน้ำขนาดเลย เฮ็ดสุดนี่ เล็บอายไหม สิหอดรถพ่อใหญ่แล้วเด้อจ้ะ ถ้าเห็นอีกก็เลยถ่ายให้ดู เรื่อยๆ แม่ อยากเก็บอยู่ด้วยจ้ะ แม่ขอ กินอิ่มแล้วจนต้องปรุงเกอปรุงเจอ ไปอีหลีได้บัดนี้ได้ ไปจริงๆนะ ที่เห็นแรกๆนะจ๊ะก็ยังลงเรืออยู่ สองดอก ไปอีหลีบัดนี้เด้อ ถึงพ่อใหญ่แล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ